ตอนที่ 6 เรามาเรียนรู้เรื่องการค้นหาเอกสารใน Alfresco นะครับ หรือ Searching Searching เนี่ยถือเป็นหัวใจสำคัญของระบบจัดการเอกสารเลยนะครับ ถ้าเรามีไฟล์เอกสารอยู่ในระบบเป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านไฟล์ เราจะหาเจอได้ยังไง ถ้าระบบไม่มีความสามารถในการ Searching ที่ง่ายและก็อัจฉริยะนะครับ ในส่วนของ Alfresco นั้น Searching นั้นค้นหาอะไรได้บ้าง อันแรกเลยค้นหาไฟล์นะครับ people people ก็คือหมายถึง user ที่อยู่ใน Alfresco Site ก็คือข้อมูลที่อยู่ใน site นะครับ ค้นหาจากอะไรได้บ้างครับ จาก property property ของไฟล์ เช่น ชื่อไฟล์ title description create date หรือ aspect ที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่น aspect เราบอกว่าประเภทเอกสารก็สามารถ search จากประเภทเอกสารได้ และอันที่ยอดเยี่ยมมากก็คือว่าค้นหาจาก content in document นะครับ หรือเนื้อหาที่อยู่ในไฟล์เอกสาร ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่า full text searching นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาด้วยการใช้keyword เหมือนที่เราค้นหาใน Google แล้ว Alfresco ก็จะไปหาไฟล์ที่มีkeyword นั้นอยู่ในเนื้อหาเอกสารนะครับ ไฟล์ที่สามารถค้นหาในเอกสารได้เช่น Microsoft Office ไฟล์ PDF แล้วก็ไฟล์ text เป็นต้นนะครับ ส่วนที่เพิ่มความสามารถมาใน Alfresco 5.1 นะครับ และเป็นอันที่ผมว่าเจ๋งมากก็คือว่าตัว Live Search นะครับ Live Search หรือ Instant Search Result เนี่ยหมายความว่าเดี๋ยวเรา keyword ที่เราต้องการจะ search ลงไปเนี่ย มันจะแสดงผลออกมาเลยนะครับ เหมือนที่เรา search ใน Google เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เราไปดูdemo กัน ทีนี้ในส่วนของการค้นหาเนี่ยมีinterface 2แบบให้เราเลือกใช้นะครับ อันแรกที่เรียกว่า Simply Searching นะครับ ก็คือเหมือนเราใช้ Google ครับ เรา keyword ที่เราต้องการจะค้นหาเข้าไปนะครับ มันก็จะไปค้นหาทุกอย่างจากทั้งไฟล์ Content และ Site อันต่อมาคือ Advanced Searching อันนี้เป็นการค้นหาแบบเฉพาะเจาะจง โดยเราจะเลือก keyword ไปค้นหาจาก field หรือจาก property ที่เราต้องการ เช่น เราค้นหาจากเฉพาะชื่อไฟล์นะครับ หรือค้นหาจาก description เท่านั้น ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งาน Search นะครับ ก็จะเหมือนที่เราใช้ Google นะครับ วิธีแรกที่ช่วยได้ก็คือตัว wildcard นะครับ โดยเราใช้เครื่องหมายดอกจัน เช่นตัวอย่างนะครับ เราใช้ดอกจันตามด้วยคำว่าทดสอบ ก็คือหมายความว่าเราจะค้นหาทุกเอกสารหรือทุกข้อมูลที่มีคำนำหน้าอะไรก็ได้และตามด้วยทดสอบนะครับ ถ้าดอกจันอยู่ตามหลังคำว่าทดสอบก็คือคำว่าทดสอบตามด้วยคำว่าอะไรก็ได้ ถ้าดอกจันหน้าหลังก็คือทั้งหน้าและหลังมีคำอะไรก็ได้นะครับ อันที่ 2 เราค้นหาที่เรียกว่าวลีนะครับ หรือ phrase นะครับ ก็คือว่าเราต้องการจะค้นหาคำคำนั้นเลยที่มีอยู่ในเอกสารที่เราต้องการ โดยเราใส่ เครื่องหมาย single quote เข้าไปนะครับ เช่น ค้นหาคำว่าทดสอบระบบไฟฟ้า เราจะเจอเฉพาะเอกสารที่มีวลีนี้เท่านั้นนะครับ อันที่ 3 คือใช้ logic เช่น เครื่องหมายบวก ตัวอย่างเช่น เราใช้คำว่าทดสอบบวกด้วยคอมพิวเตอร์บวกด้วยเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็คือเราจะหาเอกสารหรือเอกสารที่มีข้อมูลที่มีคำว่าทดสอบและคอมพิวเตอร์และเซิร์ฟเวอร์ อันสุดท้ายคือ minus logic หรือเครื่องหมายลบนะครับ ตัวอย่างเช่นทดสอบแล้วก็ลบด้วยเซิร์ฟเวอร์ หมายความว่าเราจะหาเอกสารที่มีคำว่าทดสอบ แต่ไม่มีคำว่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทีนี้ best practice คืออะไรนะครับ เราสามารถใช้การค้นหาด้วย phrase นะครับ ช่วยเมื่อเราค้นหาแล้วไม่พบ เมื่อเราค้นหาแล้วพบเอกสารจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยเวลาเราหาครั้งแรกเนี่ย เราอาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมครับ เราจะนึก keyword สั้นๆขึ้นมา 1 คำ เช่นคำว่าประตูนะครับ แต่พอเรา search คำว่าประตูไปเนี่ย ปรากฏว่าโอ้โห เอกสารออกมาเยอะมากเลย ทีนี้เราก็นึกเราจะเปลี่ยนคำบอกว่าเป็นประตูไม้สีแดงอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้เอกสารที่เราเจอเนี่ยเฉพาะเจาะจงมากขึ้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งคือเราใช้ wildcard นะครับ หรือดอกจันช่วยเมื่อหาเอกสารไม่พบ เช่นเหมือนตัวอย่างครั้งที่แล้วนะครับ เราบอกว่าใช้คำว่าประตู ปรากฏว่าเรา search คำว่าประตูเนี่ยไม่เจอเอกสารเลย งั้นเราลองใหม่ เราลองใส่ดอกจันหน้าหลังคำว่าประตูเข้าไป เราจะพบเอกสารมากขึ้นนะครับ สุดท้ายอีกอันหนึ่งที่เราต้องรับทราบสำคัญก็คือว่าไฟล์ PDF หรือไฟล์ภาพนะครับ ที่เกิดจากการสแกน เราไม่สามารถค้นหาในเนื้อหาของไฟล์ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการทำ asterisk หรือ index เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราสามารถค้นหาได้นะครับ หรือจะใช้ OCR เข้ามาช่วยก็ได้นะครับ เรามาดูวิธีการใช้การค้นหาเลยนะครับ อันแรกเลย Simple Search นะครับ เดี๋ยวผมจะ search คำว่า Alfresco ให้ดูนะครับ สิ่งที่เห็นตรงนี้จะเห็นว่าอันนี้นะครับที่แสดงขึ้นมาเนี่ย Alfresco เรียกว่า Live Search นะครับ จะแสดงผลขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ใน keyword ที่เราหาไปนะครับ และนอกจากแสดงไฟล์เอกสารที่มีคำว่า Alfresco แล้วเนี่ย เขายังแสดงอะไรครับ แสดง site ที่มีข้อมูล Alfresco ด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่า Live Search นะครับ ทีนี้เราลอง Enter เข้าไป เมื่อเรา enter เข้าไปเนี่ยก็คือจะมาหน้าที่ผลของการค้นหานะครับ จะเห็นว่าผลของการค้นหาเนี่ย ก็คือจะแสดงทั้งหมดพบทั้งหมด 39 result นะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเราสามารถฟิลเตอร์ดูผลของการค้นหาได้นะครับ เช่น ดูเอกสาร create โดยใครนะครับ ก็คลิกนะครับ ก็จะฟิลเตอร์เฉพาะเอกสารที่ create โดยคนนั้นนะครับ สามารถฟิลเตอร์ออกได้ หรือดูประเภทไฟล์ได้นะครับ สมมุติเราจะหาไฟล์เฉพาะที่เป็น PDF เราก็คลิกฟิลเตอร์เฉพาะ PDF ได้นะครับ เอาออกได้เหมือนกันนะครับ ดูสามารถเลือกได้ว่าจะเอาไฟล์ที่ create เมื่อไหร่วันนี้หรือว่าสัปดาห์ที่แล้วหรือเดือนที่แล้วนะครับ สามารถฟิลเตอร์จากไซส์ไฟล์ ขนาดของไฟล์ได้นะครับ จาก modifier หรือผู้แก้ไขไฟล์ได้ แล้วก็ modified ก็คือแก้ไขล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ ทีนี้เราลองฟิลเตอร์ 2 เงื่อนไขดูนะครับ ไฟล์นี้ อันนี้แล้วเราจะดูเฉพาะนะครับ เอาเฉพาะ PDF เห็นไหมครับ เราก็จะได้ผลการ ค้นหาที่ แคบลงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังสามารถแสดงผลการค้นหาโดยการเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เรียงลำดับตามอะไร นะครับ เช่นจากชื่อจาก title จาก description นะครับ เป็นต้น เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนจาก title แทนนะครับ ก็จะเรียงลำดับใหม่ตาม title นะครับ จะเห็นว่า เนี่ยคือความสามารถในการค้นหาของ Alfresco นะครับ ทีนี้เรามาลองค้นหาภาษาไทยกันบ้างนะครับ ผมขอใช้ keyword คำว่า อบรมนะครับ จะเห็นว่า เอกสารที่มี keyword คำว่าอบรมจะแสดงขึ้นมานะครับ ผมขอดูไฟล์นี้แล้วกันนะครับ ลองเปิดเข้าไปสิ เห็นไหมครับ มี keyword คำว่าอบรมอยู่นะครับ เราลองดูซิว่าคำว่าอบรมอยู่ตรงไหนในไฟล์นะครับ เราสามารถค้นตรงนี้ได้ด้วย เห็นไหมครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง เห็นไหม มีคำว่าอบรมอยู่ในไฟล์ นี่คือความสามารถที่สำคัญที่ช่วยทำให้เราค้นหาเอกสารได้อย่างง่ายดายนะครับ เดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าค้นหานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้เราเจอหลายไฟล์ใช่ไหมครับ เราลองเปลี่ยนใหม่ เราเอาคำว่า อบรม นะครับ แต่ใส่เครื่องหมายลบ แต่ว่าอบรมแต่ไม่มีคำว่าหลักการ ดูนะครับผลเป็นยังไง เห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ที่เราเจอคำว่าอบรมหลักการเนี่ย จะเหลือเฉพาะไฟล์ที่อบรมแต่ไม่มีคำว่าหลักการนะครับ อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูไฟล์นี้กันนะครับ ผมว่าไฟล์นี้น่าสนใจ เดี๋ยวขอขยายก่อนนะครับ จะเห็นว่า เดี๋ยวเราลองเลือกสักคำหนึ่งนะครับ ไป search ดูคำที่ยากๆหน่อยนะครับ ดูว่า Alfresco ฉลาดแค่ไหน นะครับ เอาคำนี้แล้วกันนะครับ เขียนโดย เดี๋ยวผม Copy ไปเลยนะครับ ขอ Copy ยากครับเขียนโดย เดี๋ยวเราไป search กันนะครับ เรา search ตรงนี้นะครับ เราเอาเฉพาะคำว่า นี้พอดูซิว่า Alfresco จะค้นหาเจอไหม ขอ ครับ search จากคำนี้นะครับ เห็นไหมครับ Alfresco เก่งมาก ค้นหาเจอนะครับ ทีนี้เราเอาคำนี้แทนนะครับ เอาคำว่าจางคำเดียวนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้พอคำว่าจางเนี่ย มันมีในหลายเอกสารมากสมมติเป็นคำที่กว้างใช่ไหมครับ เราจะเจอเต็มไปหมดเลย เรา กลับไป นะครับเอาเหลือคำว่าจางเซียน นะครับ ลองแค่นี้เป็นยังไงบ้าง เหลือเอกสารเดียวนะครับ อันนี้คือความสามารถ Alfresco เดี๋ยวผมขอแสดงความสามารถอีกอันหนึ่งนะครับ คือมันสามารถ search นะครับ มันสามารถที่จะ search คนได้ด้วยนะครับ สมมุติเราหาชื่อคน เห็นไหมครับ แค่ keyword ลงไปมันก็ค้นหา Live Search มาให้แล้วนะครับ นี่ก็เป็นอีกความสามารถหนึ่ง นอกจากความสามารถในการ search อันนี้มันยังมีเครื่องมือหนึ่งที่เราได้พูดไปในตอนต้นนะครับ ที่เราเรียกว่า ยังมีเครื่องมือในตอนต้นที่เราเรียกว่า Advanced Search นะครับ เวลาจะใช้ Advanced Search ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ไปที่ Advanced Search จะเห็นว่าความแตกต่างก็คือเราสามารถ search โดย ระบุไปที่ field ได้นะครับ อย่างอันเนี้ยถ้าเรา search จาก keyword นะครับ หรือ search จากเฉพาะ name จาก title โอเค งั้นผมขอ search เฉพาะจาก name อย่างเดียวนะครับ เอาเฉพาะ ที่มีคำว่า alfresco นะครับ ทีนี้เรามาดูกัน จะเห็นว่าผลการค้นหาเนี่ยนะครับ จะเจอแต่ไฟล์ที่มีคำว่า alfresco อยู่ในชื่อไฟล์เท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ Alfresco นั้นมีความสามารถในการ search ที่ประสิทธิภาพสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเก็บเอกสารมากมายเข้าไปใน Alfresco เนี่ย แม้จะเป็นล้านล้านไฟล์นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะค้นหาเอกสารไม่เจอ